สวัสดีจ้ะแม่ แม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พายมาจากไหนจ้ะเนี่ย ร้อนแย่เลย สวัสดีค่ะลูกเพจ สวัสดีลูกเพจทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหมจ๊ะ พี่เบนเช็คเสียงให้หน่อยนะจ๊ะ แม่สวัสดีค่ะ ร้อนไหมเนี่ย สวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะ ทีมอีจันนะคะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ บ้านผักไห่หมู่ที่ 6 นะคะ เราเดินทางมาแจกถุงยังชีพอย่างที่เห็นเมื่อวานเนอะเราทำการแพ็คถุงยังชีพ เพื่อที่จะมาแจกจ่ายชาวบ้านที่เดือดร้อนนะคะ บริเวณนี้ คือจริงๆตรงนี้เขาพายเรือกันออกมาลูกเพจแต่รถมอเตอร์ไซค์บางคันก็เข้าไปได้ ก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ เพราะว่าที่นี่มันจะไม่มีเรือเครื่องลูกเพจเราก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยให้ลูกบ้านเนี่ยทยอยพายเรือกันออกมาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มารับถุงยังชีพบริเวณจุดรวมตัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ลูกเพจ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็หมู่ 6เนี่ยเราก็มีถุงยังชีพจากมูลนิธิ SCG ค่ะลูกเพจ SCG สวัสดีทักทายลูกเพจหน่อยนะคะ นี่วันนี้เดินทางมาร่วมด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ เห็นหน้างานจริงก็สงสารชาวบ้านนะฮะก็ ชาวบ้านเดือดร้อนกัน พวกเราก็เลยรวมตัวกันมาช่วย ครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะแจกส่วนเนี้ยจะแจกเนื้อหมู่ 6 แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องนั่งเรือเข้าไปแจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงยังชีพจากมูลนิธิ SCG ที่มาสมทบกับทางมูลนิธิเพจอีจันนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มมาด้วย หมู่ 6 เนี่ยเราจะแจกทั้งหมด 100 ชุดนะคะ แล้วก็ brand ambassador ของเรานะคะ Mrs. Thailand World พี่ยุ้ยมาลงพื้นที่อีกแล้ว เป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็วันนี้ได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งก็มาเห็นความลำบากของชาวบ้านที่นี่ด้วยนะคะ จริง ๆ แล้วบางหมู่บ้านก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันเนาะเขาไม่ได้มีการแจ้งมา เดี๋ยวเพจอีจันก็คงจะลงช่วยเหลือกันต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้ของช่วยเหลือของที่หมู่บ้านผักไห่กันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เดือดร้อนกันอยู่เมื่อกี้เห็นมีชาวบ้านเขาพายเรือออกมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราสู้กันเต็มที่ค่ะ แดดก็แรงน้ำก็ท่วมค่ะ <laughs> แต่เราสู้ค่ะ
โอเคค่ะพี่ยุ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ยุ้ยไม่ได้มาเดี่ยวนะคะ มากับคนสวย คนสวยของกามพี่นุ่น สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนเพจหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาลงพื้นที่กับอีจันอีกแล้ว
พี่นุ่นค่ะ ค่ะ ติดตามพี่ยุ้ยมาค่ะ มาดูแลแม่
วันนี้เดี๋ยวมาแจกของ โอเคเนาะ
<laughs> โอเคค่ะ สู้ค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยแรงมากนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ
คนนู้นบอกแรง คนนี้บอกไม่แรง
พี่ไม่กลัวแดดไง
<laughs> โอเค พร้อมแล้วตอนนี้ชาวบ้าน ทยอยมาแล้วนะคะ ก็นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศชาวบ้านทยอยลงเรือ แม่จ๋าถ้ามาแล้วรับของได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะชาวบ้านก็คือมันเป็นลักษณะของน้ำท่วมขังใช่ไหมแม่เดี๋ยวคุยกับแม่กัน
น้ำท่วมขังแล้วมันล้นมาไงมันมีเขื่อนมันล้นมาไงจะขังตรงนู้นจะขังถ้าฝนตกทีก็จะขึ้น
แป๊บนึงนะแม่
แล้วก็เขาปล่อยมาเยอะไง
ท่วมกี่นานแล้วเนี่ยนานแล้วยังจ๊ะ
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เลย
ของบ้านแม่ท่วมถึงไหนจ๊ะ
ที่บ้านท่วมครึ่งหนึ่ง เหลืออยู่2 หลังที่ครึ่งหนึ่งนอกนั้นท่วมกันหมด เพราะสูงหน่อย
มีท่วมมิดไหม
มิดอยู่ชายคลองฝั่งนู้น ชายน้ำมามิด
แล้วของ
ทางฝั่งนู้นนะ
การช่วยเหลือของยังถุงยังชีพอะไรเข้าไปถึงบ้างไหม
มีมาอำเภอมาแล้วก็ ของ ผู้ใหญ่หามาผู้ใหญ่สาธิตหมู่ 6หามาช่วยเหลือ เนี่ยแหละและเนี่ยรอบที่ 3
อ๋อที่สามเนาะเพราะว่ามันท่วมนานอ่ะเนาะ
จ้ะ มันท่วมนานมันท่วมนาน
ยังไงนะแม่เพิ่งได้ออกมานี่เหรอ
ไม่ได้ออกมาหลานออกมา
ลำบากไหมเนี่ยใช้ชีวิต
ลำบากเข็นเลย น้ำแพงแต่ดีกว่าอีก
แล้วกว่ามันจะแห้งอ่ะเนอะแม่เนอะ
โอ้ ลำบากแล้วข้าวของก็แพงซื้อก็ลำบาก ต้องออกมาข้างนอกเนี่ย
โอเคแม่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
รอแป๊บนะจ๊ะ
ของเราไม่ได้มาไวน้ำแต่ ไปช้า
อ๋อแม่บอก
มาเรื่อยๆแต่ไปช้า
น้ำไม่ได้มาไวแต่ไปช้าน้ำมาเรื่อยๆแม่จ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่ะ
ขอบคุณนะคะขอขอบคุณขอให้คุณมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
เดี๋ยว
อะไรคะเนี่ย
ไม่จ้ะแม่
โอ้ยขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ค่ะยินดี
ขอให้คุณกันมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณกันคุณจันใช่ไหมคะโอเค
คุณจันค่ะแม่คุณจัน นะพี่จันจ้า
ขอบคุณนะคะ สาธุค่ะ
จ้า
โอ้มา โอ้ย
ไงแม่ ร้อนนะ แจกได้เลยนะจ๊ะผู้ใหญ่ แจกเลยได้จ้าจ้าแม่จ๋ามารับของได้เลยจ้าใครมาแล้วนะจ๊ะ นี่ก็คือเรียกตามรายชื่อเช็คชื่อจะได้ไม่มีการมั่ว คือตรงนี้มันจะไม่มีเรือเครื่องอะนะคะลูกเพจเราก็ไม่สามารถนั่งเข้าไปได้เนอะแม่เขาก็จะพายเรือของเขามาซึ่งเป็นเรือลำ เล็กๆอะนะคะ แม่ละใครช่วยหิ้วไปเนี่ย อ๋อ ก็คือบางคนเนี่ยบริเวณใกล้ๆก็จะมีเรือแค่ลำเดียวก็จะต้องส่งคนออกมาเหมือนกับพายเรือมาลำเดียว นะคะ แล้วก็บางคนแบบไปทำงานเนาะ ก็จะมีถุงยังชีพนะคะได้คนละหนึ่งชุดแต่ว่าบางคนเขามารับแทนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ช่วยแม่เขายกไปก็ได้พี่ ยายมากับใครจ๊ะ
จ๋ามาคนเดียวลูก
มาคนเดียวแล้วมีคนช่วยยกไหม
เน่แนวยกให้
โอเคยายไปรับน้ำด้วยนะจ๊ะ ยายมาคนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียวด้วย
เอาอยู่คนเดียวด้วยเหรอ
รอที่เรือเลย
อ่ะไปเดี๋ยวช่วยคุณยายลงไปอ่ะแล้วยาย
อยู่เชียงใหม่กันหมด
อ๋อแล้วยายพายเรือมาหรือว่าอะไร
พายเรือมาลูก
ยายพายเองเหรอ
จ้ะ
สุดยอดเลยอ่ะคุณยายอยู่คนเดียวลูกเพจ พายเรือมารับถุงยังชีพ
อยู่ที่ไหนอะลูก
อยู่กรุงเทพจ้าเพจอีจันจ้ายาย
อ๋อ
จ้า
อืม
ก็พอประทังชีวิตไปได้เนอะยายเนาะ
จ้ะอืม
สู้ๆนะยาย
จ้ะ
มารับหน่อย อันนี้เรือยายเหรอจ๊ะ
จ้ะ
โอเครอต้องรอเพื่อนไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอเพื่อนมาก็เพื่อนอีกคน
อ๋อมากับเพื่อนยายอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
80ลูก
โอ้ยยังพายเรือได้อยู่เก่งมากสู้ๆนะยายนะกอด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 
จ้ะ
ให้กำลังใจ นี่ก็เป็นคุณยายชื่ออะไรนะจ๊ะ
สาคร
คุณยายสาครท่านมากับเพื่อนเนาะพายเรือมาท่านก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ พายเรือออกมารับถุงยังชีพอะนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะแล้วไปถึงบ้านมีคนช่วยยกไหมจ๊ะ
ก็ยกเอง
อุ้ยไหวเหรอยาย
คนเดียว
อยู่คนเดียวเดี๋ยวให้เพื่อนบ้านช่วยยกนะยายนะ
ต้องหรอกไม่ต้อง
ยายแข็งแรง
ตัวเองได้
ยายแข็งแรงมาก เดี๋ยวเราจะแจกนะคะ แม่รับน้ำก่อนนะจ๊ะแม่ แม่รับถุงแล้วรับน้ำด้วยจ้า ส่วนใหญ่นี้จะเป็นคนเฒ่าคนแก่นะคะ ส่วนใหญ่หมู่หก
มาไม่ได้จ้ะ
บางคนก็มาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แบบเมื่อวานเนี่ยคนนั้นพิการเรือล่มเลยเมื่อวันก่อน2-3 วันก่อน ดีว่าบนถนนค่อยชั่วหน่อย
ค่ะ ส่วนใหญ่นี่ที่ก้ามเห็นออกมานี่ก็จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุอะนะคะ ก็มารับถุงยังชีพก็ต้องพายเรือแบบ ออกมา หมู่นี้เขาจะ มีเรือเครื่องแต่ว่าเรือเครื่องนี่ก็ต้องแบบไปขอยืมเขาแล้วก็วันนี้เหมือนจะเอาไปปฏิบัติภารกิจ นะคะอันนี้ ก็ช่วยยกน้ำลงไปเพราะว่าบางคนยกมาแทน ค่ะ ครบไหมจ๊ะแม่ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะอยู่ดีมีสุขนะจ๊ะมาจากเพจอีจันจ้ะแม่จ๋า ค่ะ เดินทางปลอดภัยขอให้น้ำลดเร็วๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นเดี๋ยว 76 ครัวเรือนนะคะ ที่จะออกมารับเองนะคะ ส่วนอีก 24 ครัวเรือนเนี่ย เดี๋ยวเราจะ นั่งเรือ ไปแจกนะลูกเพจ คุณยายลงมารับของยัง อ๋อลงมาเดินไม่ไหว อ๋อค่ะไม่เดี๋ยวให้คนลงไปให้นะจ๊ะ อ้าวไปเองเลยนี่เป็นไง ตอนนี้ก็ PP SCG ก็ ถลกขากางเกงแล้วนะคะ ยายลงมาไม่ไหวเอาไหวไหมทีละแพ็คก็ได้ ก็ที่นี่ น้ำท่วมมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ แล้วมันก็ แช่นานอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าฝนตกน้ำระดับน้ำมันก็จะเพิ่ม มันก็จะขึ้นอีกนะคะ มันมาช้าจริงแต่มันนาน แล้วก็คือสิ่งที่น่ากลัวก็คือมันเป็นน้ำท่วมขังเนอะพอน้ำท่วมขังมันก็จะมาพร้อมกับพวกสัตว์มีพิษอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เมื่อเช้าฟังข่าวของหาใช่ค่ะ คือบางรายเนี่ยไม่สามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้เลยเนาะก็เครียดอะ พอน้ำมันท่วมมันเหมือนมันก็เป็นวิกฤตอะคือจะ บางคนก็ออกไปไหนมาไหนไม่ได้จริงๆ บางทีเรือก็มีอยู่ไม่กี่ลำก็ต้องทยอยกันอะรอบเช้าไปส่งเด็กนักเรียน กลับมาไปส่งคนที่จะต้องออกไปทำงาน คือเหมือนชาวบ้านก็แบบ อาศัยไปกันช่วยเหลือกันเองไปก่อนแบบนี้ ข้าวของเครื่องใช้พอมันท่วมมาซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เมื่อเช้าฟังจากคุณยายท่านหนึ่งเขาบอกคือเขาก็ไม่มีเงินจะซื้อแล้ว จริงๆนะลูกเพจคือแบบ เราก็น้ำใจอะนะคะสังคมอีจัน อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็เป็นถุงยังชีพนะคะจากมูลนิธิ SCG ที่เอามาสมทบนะคะกับทางเพจอีจันมูลนิธิเพจอีจันนะคะ ชาวบ้านก็มาคือถุงยังชีพด้านในเนี่ยของ SCG เนี่ยก็จะมีไฟฉายมีอาหารพร้อมทานมีผ้าอนามัยมี สิ่งของอุปโภคบริโภคนะคะ ที่ก็จะ อยู่ได้ประมาณเป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ แล้วเราก็แจกน้ำดื่มให้ด้วยนะคะ1แพ็ค คือบางคนมาไม่ได้ก็มีคนมารับแทนเนอะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับบางคนทำงานนะครับ
บางคนทำงาน
บางคนนี้เป็นทำงานครับผม บางคนคนแก่ก็ออกมาไม่ได้ครับผมครับ แล้วพี่นวลพี่นวลพี่นวล
นี่เขาดีมากเลยเขาเช็คตามรายบ้านไม่มีการแบบ มั่วของหรือว่าเอาของไปไว้คนใดคนหนึ่งแน่นอน
ครับผม ครับผมแน่นอนครับ
การันตีนะคะ
หนึ่งชุดครับหนึ่งชุด พี่นึกกับเจนครับสองชุดครับ
โอ้ย สาวสวยของเรายกน้ำ
สองชุดสองชุดลูก
สบายเลยนะจ๊ะ ออกแรงมาเพื่อยกน้ำพี่ยุ้ยบอก brand ambassador ของ แต่แต่ละคนเขาก็ ช่วยเหลือกันอะเนอะบางคนคนแก่ก็ พายเรือมาก็ต้องช่วยกันเอา ขึ้นเรือไปให้นะคะรับน้ำด้วยนะจ๊ะ
สองชุดนะครับใช่ครับ ได้แล้วครบเลยนะ ของ
ค่ะ
ต้นนุช นะฮะได้ครับนุชครับหนึ่งชุดครับ นายลูก ป้า สี่ชุดลูก มีพี่หนุ่ยนะมีนายมีป้ามีพี่ชันยุทธ สี่ชุดลูก สี่ชุดครับ
4 ชุดจ้า นี่ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ
ครับผม
สังคมอีจัน ทุกๆคนนะคะรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยที่ทุกครั้งที่ขอการช่วยเหลือไปนะคะคือถ้าแจ้งรายละเอียดมาชัดเจนเนอะพิกัดตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ ส่งรายละเอียดข้อมูลมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือทำการช่วยประสานงานจัดเตรียมหาของให้อย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องแบบระบุรายละเอียดมาให้นิดนึงตรงนี้จุดนี้ยังไม่เคยมีใครเข้าไปเลย หรือน้ำมันท่วมสูงอยู่มีกี่ครัวเรือนออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะส่งรายละเอียดมาให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวทีมมูลนิธิเพจอีจันเนี่ยจะได้ ไปทำงานต่อวางแผนการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ประสานงานในพื้นที่ลงไปได้คือบางคนอาจจะแบบ อ้ำเห็นเยอะมาบอกว่าตรงนี้ยังไม่เคยมีใครเข้าไปช่วยเลยต้องขออภัยนะคะเพราะว่า เราไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะคะถ้าส่งรายละเอียดส่งภาพ มาให้ทางมูลนิธิเพจอีจันหรือว่าเพจอีจันเนี่ยเราจะได้ประสานงานดำเนินการต่อได้อะนะคะ จริงๆ ภูเขา ก็ท่วมค่ะจริงๆเราก็ อยากจะช่วยเหลือนะคะ ให้ได้อะตรงจุดตรงเป้าเนอะช่วยอะไรได้ก็ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะนะคะก็ส่งรายละเอียดข้อมูลมาส่งภาพ ส่งความจำเป็นความเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่นี่เนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านหมู่5บ้านผักไห่นะคะเขาก็ส่งเรื่องมาทางพี่จันนะคะก็เหมือนขอความช่วยเหลือเนาะแล้วเขาก็ขอแบบพวกห้องน้ำกระดาษเพราะเขาประเมินว่าน้ำมันท่วมแล้วน้ำมันขังแล้วเขาก็มีคนแก่อะไรอย่างนี้เราก็ประสานงานไปเราก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธิ SCG ที่ก็ส่งห้องน้ำกระดาษมาช่วยนะคะ10ชุดลงหมู่5แล้วก็ส่งถุงยางชีพมาเติมให้รวมถึงผู้สนับสนุนรายอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรซ่าข้าวตราฉาด CPO ยำยำสามแม่ครัวหรือว่า วรรณภพเองนะคะที่ส่งอาหารพร้อมทานมาเสริมทัพให้กับถุงยังชีพอีจันให้กับถุงกำลังใจอีจันนะคะ อันนี้เรา รับข้อมูลมาประมาณ 2-3 วันเราก็จัดของแล้วเราก็เตรียมลงพื้นที่เลยนะลูกเพจ
พี่น้อยครับพี่น้อย
แต่ว่าก้ามก็อาจจะต้องเช็คข้อมูลก่อนนิดนึงขอดูภาพดูความเดือดร้อนจำเป็นจริงๆอะนะคะ รับแทนใช่ไหมจ๊ะ อ๋อคุณแม่มาไม่ไหว
ไม่ได้เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเหรอ แม่เป็นไรอะเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เดี๋ยวก้ามเดินไปหาแป๊บนึง ถอดถุงเท้าแป๊บนึง ฝากถุงเท้าแป๊บนึง
มากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ บ้านใหญ่ขอบคุณมาก
จ้าจ้า แม่คุยกันหน่อยเร็ว บ้านอยู่ลึกไหมจ๊ะ
อยู่ตรงนี้แต่ว่ามันนั่นอยู่
แต่มันลงเรือลำบากจ้ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
ลงเรือลำบาก เด็กๆไปโรงเรียน
ไม่มีใครอยู่อยู่คนเดียว
ลูกก็ไปทำงาน อยู่คนเดียว
อ๋อ ก็วันนี้ได้เล็กถุงยังชีพไปเนอะพอเราเปิดดูหน่อยเนอะเปิดดูหน่อยมีอะไรบ้าง ให้ลูกเพจเห็นหน่อย
ให้ลูกเพจเห็น นะคะ
แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะ
น้ำดื่ม
ชอบใช่ไหม
ใช่
เวลาหนูไปลงน้ำท่วมเขาจะแบบเขาชอบน้ำดื่มกัน
น้ำดื่มน้ำมันเอาลำบากไง โอ้โหปลูกแน่นเลยอันนี้
ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่จะ อยากได้น้ำดื่มนะคะลูกเพจเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยเนาะ คนที่ ส่งน้ำดื่มมาให้ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิ SCG หรือ CPRA
ขนม
ขนมกินได้ไหมยายเนี่ย
อันนี้ให้ลูกสาว
อันนี้ให้ลูกสาวได้ไหม
นี่แล้วก็อันนี้ข้าวดีจัง
มันข้าวยายอันนี้คือสามารถแกะและกินได้เลยนะ
และกินได้เลย
ไม่ต้องไปเวฟไม่ต้องไปอะไร
ดีจัง
นี่
มีไฟฉาย
มืด
แล้วมีปลากระป๋องดีโอเคเลยค่ะมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยอันนี้ก็แกะแล้วก็คือกินแม่กินกับข้าวยายกินกับข้าวได้เลยนะ
จ้า
อุ่นก็ได้ จริงๆมันแกะแล้วไม่ต้องอุ่นก็ได้นะเดี๋ยวนี้เขาทำมาแบบไม่ต้องอุ่นแบบคือกิน
ได้เลย
โอเคนะยาย
ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญนะลูก
จ้า สู้ๆจ้า
ครับยาย ครับขอชู2 นิ้วหน่อย
ยายเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลด้วย คุณแม่ได้ครบยังจ๊ะ ครบยัง ครบแล้วเนาะ มากี่คนจ๊ะเนี่ย สองคน
มาด้วยกันพอดีรถกับข้าวให้รอ รถกับข้าว
เพราะว่ามันต้องเข้าออกทีเดียวอะเนาะ
ค่ะ
ลำบากโอเค จ้ะสู้ๆนะจ๊ะ มันออกบ้านบางบ้านเขาก็ไม่มีเรือเนาะแม่เนาะ3 อาทิตย์ได้ยังแม่ ใหญ่เขาก็บอกว่าออกมาลำบาก ออกมาบางทีมก็มีเรือแค่ลำสองลำอะนะคะ ก็ต้องรอกันออกมาทยอยกันออกมา โอเคไหมคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปลงเรือต่อ
ได้ครับ เต็มที่ครับ
ลุยต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ส่งทีมมาช่วยเหลือ
เช่นกันครับ ช่วยเหลือกันครับ ช่วยเหลือกันครับ คนไทยด้วยกันครับผม
โอเคค่ะ โอเค อันนี้หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงเรือเนาะ โอเค ตรงจุดนี้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอีก 24 ชุดเนี่ย เราจะไปหมู่ 6 เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลงเรือไปแจกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก้ามขออนุญาตลง Live ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนไปลงเรือเนาะ เดี๋ยวก้าม Live บรรยากาศให้ดูอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราอยากให้แบบส่งกำลังใจ อยากให้เห็นว่าสังคมอีจันมาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ของนี่เข้าถึงผู้ประสบภัยจริงๆอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะลูกเพจ สวัสดีจ้า